เอามาช่องพาปุยมูค่ากินในกูเกสวัสดีนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะปอเนี่ยมาอยู่ที่ไหนสักที่ทุกคนถ่ายก็อยู่แถวเชียงใหม่นี่แหละ วันนี้นะคะปอมากับพี่มดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ขอเชิญพี่มดเลยค่ะ
ต้องเชิญด้วยเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ
ใช่ให้พี่มดมาแบบ มาเป็นเกียรติมาเป็นแขกกิตติมศักดิ์นะคะ
โอ
วันนี้เนี่ย้ น้องอยากจะพาพี่นะคะ เดินชมความสวยงามของแม่น้ำปิง
นึกว่าเดินออกกำลังกาย <laughs> เห็นว่าพี่ตุ้ยใช่ไหม จะให้พี่น้ำหนักลดใช่ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
พาพี่มดให้แบบออกกำลังกายนิดนึงเดินชมความงาม
นี่ พี่มีรถส่วนตัวให้น้องด้วยนะ
อะไรคะ
นี่รถส่วนตัวไง นี่ไงรถส่วนตัว แต่เจ้าของไปไหนไม่รู้เดี๋ยวนะ
เจ้าของอยู่แน่เนี่ยนะพี่มด
อ๋อเอามาดิ มองไม่เห็นเจ้าของ
พี่มด
มองไม่เห็นเจ้าของ
เอ็นดูไม่เป็นไร
เป็นหุ่นย่าก ะว่าจะ
จะ
อะไรนะจะลองขึ้นรถตุ๊กๆนะคะ
จะซิ่งหนีหรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหมรถตุ๊กๆใช่ไหมคะนี่นะคะมองไม่เห็นเจ้าของ
คือถ้าไม่มีเจ้าของนี้พี่มดเปียไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ไอเลย
ไปกันเถอะพี่มด
ไปกันเถอะค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพาเดินชม วิวแม่น้ำปิงนะคะนานๆทีพี่มดมาแอปปอก็เลยรับบทเป็นไกด์ผู้น่ารัก
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าน้องแอร์ปออย่ากระโดดนะคะ
บ้าหรอกใครจะไปกระโดด
โอ้ พลังพลัง
พี่มดนี่
ฝรั่งพายเรือ
พี่มดนี่แม่อุ้ยอุ้ย
โอ้ งานดี วิวดีมากเลยค่ะสวยมาก ดูวิวสวยมากค่ะเอาไปไหนแล้วอะ
น้องเห็นอยู่นะพี่มดนี่เห็นฝรั่งไม่ได้เลยนะ วันนั้นเห็นคลิปอยู่
เขาพายแล้วเขาพายแล้ว
อ๋อนี่อันนี้จะเป็นจุดชมวิวที่ อยู่ตรงที่นี่เลยนะคะจะบอกให้ก็ได้ว่าตรงนี้คือกาดหลวงเนาะ
นู้น
อันนี้เนี่ยพี่มดมันมีเรือให้เช่านะพี่มดสามารถ
ปอแอปปอกระโดดลงไปได้ก็ได้นะนั่นนะ
บ้าเหรอ พี่มดสามารถไปได้นะเนี่ย
เขาไม่มองมาเลยอ่ะ
พายเรือ ทักทายสิฮัลโหลอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาไม่ได้ยิน โอ้ยนกบินกลับรังแล้ว
ใช่นกบินกลับรังแล้วค่ำแล้วไง
เราก็จะโอ้แต่มีคนพายเล่นเยอะนะดูฝั่งนู้นสิวิวคือสวยมาก
ใช่ ใช่ วิวสวยมากตรงนี้อ๋อเนี่ยมันมีให้เช่าอ่ะความจริงอ่ะน้องก็เคยแบบคิดอยากจะพายเรือเล่นนะแต่ว่าไม่กล้า
อ๋อ
เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น
เอาเหรอ
ใช่
ปอว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
เคยเรียนว่ายน้ำเสี่ยงไปตั้งเยอะลืม
เสียไป เอาคืนครูไปหมดซะงั้น
ใช่
นั่นไง ว่าแต่ว่าบรรยากาศยามเย็นนะคะวิวสวย่มากที่นี่นะคะก็ใครมากาดหลวงต้องมาเดินเที่ยวที่นี่หรือว่าถ่ายรูปเล่นนั่นเองนะคะ
ใช อืม ใช่ประทับใจไหมคะพี่มดวันนี้แบบไกด์ผู้น่ารัก
ประทับใจมากมีสาวสวยนำทางแล้วก็เห็นอะไรอะอาหารตาด้วยนะคะเนี่ย
อาหารตาเนี่ยทักมาตั้งแต่ไกลแล้วอุ้
คือสายตาคือแบบสายตายาวอ่ะสายตายาวอ่ะคือเขาพายมาตั้งแต่ตรงโน้นอ่ะก็เห็นเลยอ่ะ
สายตา เห็นผู้เบาเป็นมาได้นะ ไม่
ไม่ได้เลย
เห็นเป็นต้องมีเซลนะคะ
ใช่ เซลทั้งผู้บ่าวเซล
เซลผู้สาวอ่ะ
ทั้งผู้สาวนะคะ
พี่มดเซลมดนะ
ใช่ค่ะ ไม่ปฏิเสธด้วยนะ
ขนาดน้องยังแซวเลยเอาจริงๆ มีความแบบว่าให้โดดลงน้ำปิงถ้าสมมติน้องโดดลงน้ำปิงจะไปอยู่คนอยู่ตรงไหนของไม่รู้เนี่ย
ก็ท่านหนูในเมื่อกี้ท่านโดดขานอยู่นู้นเขาพายเรือเขาก็น่าจะเป็นสุภาพบุรุษพอ
เดี๋ยว เขาจะโดดมาช่วยน้องเหรอสมมติว่าโดดลงไปจริงๆอ่ะ
เขาไปไกลแล้วตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะอย่าโดดเลย เดี๋ยวเป็นภาระเลยนะไม่ใช่
ไม่พี่มดก็โดดตามน้องโดดไปช่วยน้องไง
ของพี่พี่ไม่จมหรอกเพราะพี่มีห่วงยางในตัวไงขึ้นอึดนะเนาะ
เอาให้เซลตัวเองก็ได้ด้วย
เซลได้เพราะว่ากลัวน้องแอปเปิลเซลก่อน
ไม่เซลน้องน้องไม่เซลไม่เซลเพราะว่าน้องจะบอกว่าพี่มดผอมเพรียวน่ารักอ่ะ
อันนี้พูดความจริงไหม แต่พี่ก็ยังใส่ไซส์ S ได้นะ
อ้าว
นี่ถือเห็นพี่จะอ้วนนะเนาะไม่ใช่
ไม่ไซส์มินิมอล
สมินิมอลนะคะอะไรอ่ะ
ไซส์มินิมอลไงอ่ะก็นี่นะคะวันนี้เนี่ยปอพาพี่มดนะคะแล้วก็พี่ FC ในเพจปอมาดูวิวบรรยากาศแม่น้ำปิงอย่างนี้เลยอันนี้จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะโอ้
แล้วก็บรรยากาศดีมาก
ใช่ลมดีนะที่ลมมาอย่างเงี้ยมันรู้สึกเย็นสบายนิดนึง
แล้วอยากจะบอกว่าช่วงที่หน้า
น่ะ
ลอยกระทงนะ
ลอยกระทง
ไม่มีที่ยืนค่ะสำหรับเราเนี่ยเนาะ
ไม่มีเลย
มันมีที่ยืนสำหรับคนมีคู่เท่านั้นนะคะเนี่ย คนไม่มีคู่ไม่มีสิทธิ์นะคะล้อเล่น ก็
ก็เดี๋ยวจะ ก็ <laughs> พร้อมกันพี่มดเรารู้ใจใช่ไหม
ใช่แฮนนะคะ
เจอแล้วค่ะพี่สาวผู้รู้ใจนะคะ
เห็นไหมคะ
เดี๋ยวแอปเปิลจะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมไปติดตามเพจพี่มด
มดเสาลุยกินแซ่บค่ะ
ถ้าด้วยนะสวัสดีค่ะพบกับ ช่องน้องมดสาวลุยกินแซ่บใช่ไหมคะ
นี่กันนี่เลย
ถ้าอ๋อแซ่บนี่
ไม่ไม่ เสาลุยกินแซ่บ
อ๋อสาวลุยกินแซ่บอ๋อถ้าประจำเดี๋ยววันหลังไปออกช่องพี่มด
เนี่ย ได้ค่ะ
<coughs> สาวลุยกินแซ่บนี่
เนี่ยถ้าเดินก่อนถ้าเดินก่อน ไม่ใช่ ค่ะเราไปกันดีกว่า
ไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้
ค่ะสวัสดีค่ะโอ๊ยไม่ใช่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มดนี่รีบไปไหนเนี่ย